เอารถยนต์เข้าไฟแนนซ์ มาซื้อรถมือสองขายเป็นอาชีพเสริม เอารถยนต์เข้าไฟแนนซ์แล้วก็ได้เงินก้อนมาแล้วก็ไปซื้อรถมือสองมาขาย เป็นอาชีพเสริม ควรแบ่งกำไรลงทุนและใช้จ่ายยังไงดีครับ ถ้าคุณเอารถไปเข้าไฟแนนซ์แล้วได้เงินมา ใช่ไหมฮะ ทำซื้อไอ้มือสองใช่ไหม พอขายได้ได้กำไรนะครับสิ่งที่เราควรจะทำก็ต้องเอาทุนนะฮะกลับไปคืนไปเคลียร์ก่อนนะครับหรือว่าถ้าจะทำต่อก็เอาทุนนั้นไว้ซื้อรถหมุนขายต่อ นะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกก่อนนะครับได้กำไรมาหักต้นทุนเก็บไว้ก่อนอันดับแรกเลยตัวนี้เอาไว้หมุนเวียน นะครับซื้อของมาลงทุนครั้งหน้านะครับ ส่วนกำไร ก็ต้องถามก่อนนะครับว่าปัจจุบันเงินกินใช้พอไหม นะถ้ากินใช้พอก็อาจจะไม่ต้องเอาตัวนี้ไปใช้ในเอากำไรไปกินใช้ก็เน้นเอากำไรไปจ่ายหนี้หรือเอาไปลงทุน ง่ายๆแค่นี้ฮะ แต่แยกให้ขาดระหว่างต้นทุนกับกำไร ต้นทุนอย่าซีซัวเอาไปใช้อย่างอื่นเพราะมันเป็นเงินที่คุณกู้มา ถูกไหม เออเพราะฉะนั้นต้นทุนก็ต้องเก็บไว้หมุนเวียนทำกิจการของคุณต่อไป กำไรนะเอามาใช้จ่ายในส่วนของ ชำระคืนหนี้นะครับเอามากินใช้เพื่อความอร็ดอร่อยในชีวิตแล้วก็เก็บออมลงทุนเพิ่ม สัดส่วนไม่มีใครบอกได้ครับว่าอะไรคือเหมาะ ถ้าวันนี้อยากให้หนี้หมดเร็วๆก็อาจจะไปโปะที่หนี้เยอะหน่อย แต่ถ้าบอกว่าโอ้โปะไม่ไหวแค่ส่งตามงวดก็เหนื่อยแล้วอ่ะก็ส่งตามงวดและที่เหลือก็เอาไปเก็บไปออมไปลงทุน คือแบบนี้มันไม่มีสูตรตายตัวผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ฟังนะฮะสูตรห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบสูตรสามสิบ สามสิบ สามสิบ มันเป็นแค่ไกด์ นะครับที่ถูกต้องก็คือคือเราต้องเข้าใจว่าเราควรจะจ่ายกับอะไรมากกว่า แต่ย้ำนะฮะ ถ้าจะเอาไปกินใช้เพิ่มเอาไปจ่ายหนี้นะครับแล้วก็เอาไปอะไร เอาไปลงทุนต้องเป็นเงินกำไรนะครับจะรู้กำไรก็ต่อเมื่อรู้ต้นทุนหักลบแบ่งเงินอย่างมีวินัยนะครับชีวิตถึงจะรอด นะครับไม่งั้นเดี๋ยวทำธุรกิจไปแล้วจะรวยไม่จะไม่รวยขึ้นนะฮะจะจนลงด้วยซ้ำนะฮะ